สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับนิดอีกแล้วนะคะ วันนี้นิดจะพาทุกคนไปยืดไปคลายกันค่ะ ก่อนอื่นต้องถามกันเลยว่า ใครที่มีปัญหา ยกแขนไม่ขึ้น แขนติดปวดสะบัก ปวดไหล่ ใครมีคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ใครมีปัญหาคอมเมนต์มาได้เลยว่า เอ๊ะไหล่ยืดไม่สุด แขนยืดไม่สุด คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนว่า การที่เรายืดแขนไม่สุดมันเป็นเพราะอะไร มันมีหลายสาเหตุมากเลยค่ะ มันมาจากที่สะบักของเรานั้นตึงเป็นเวลานาน ใช้งานมาเยอะ เราไม่ได้คลายเขา กล้ามเนื้อเขาเกิดอาการตึงนะคะ เกิดอาการเกร็งนั่นเองนะคะ พอตรงบริเวณสะบักของเรานั้นมันตึงใช่ไหมคะ เส้นเอ็นต่างๆเนี่ยมันเกิดอาการดึงรั้ง จนทำให้ข้อต่อต่างๆเรายืดเหยียดได้ไม่สุดนะคะ อย่างที่ว่าเส้นใต้รักแร้ของเราเนี่ยค่ะ มันจะขมวดเป็นปม พอเรายืดแขนมันยืดได้ไม่สุด ลองคลายจุดนี้ดูนะคะ ถ้าจุดนี้มันคลายแล้ว แขนเราจะยืดได้ดีขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อของเราบริเวณสะบักมันก็จะค่อยๆผ่อนคลายลง ลองไปทำดูนะคะ ตามคลิปนี้ ทำบ่อยๆ ทำได้เป็นประจำ เอ๊ะ แต่เราจะใช้อะไรคลาย วันนี้เราจะใช้โยคะวิวเล็กนะคะทุกคน ใครเคยรู้จักกับโยคะวิวจิ๋วไหม ถ้าไม่รู้จักลองมาดูคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเขากันค่ะ ว่าเขามีประโยชน์อะไร ทำไมถึงขนาดจิ๋วขนาดนี้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนเราจะมาคลายเส้นใต้รักแร้ของเรา เริ่มจากการนอนตะแคงก่อนนะคะ ตอนนี้เราจะทำข้างขวานะคะ เพราะฉะนั้นนี่จะนอนตะแคงขวานะวางศอกลงไปหัวไหล่เราไม่ drop นะคะ แล้วจะนำวิวจิ๋วของเราเนี่ยสอดไปใต้รักแร้ ไม่ใช่ใต้รักแร้ตรงๆนะคะให้สังเกตว่าพอเรายืดแขนไปใต้รักแร้มันจุดตรงนี้ เราจะขยับจากตรงกลางรักแร้ของเราไปด้านหลังนิดนึงประมาณ1นิ้วนะคะ พอเราจับดูมันจะรู้สึกตึงๆบริเวณนั้นนะคะ จากนั้นเราจะวางส่วนนั้นของร่างกายนะคะ วางใต้รักแร้ของเราลงบนวิว บางคนที่เขามีอาการตึงมาก มากจัดๆ แค่วางแบบนี้ก็จะรู้สึกว่ามันเจ็บมาก มันจี๊ดมากเลยค่ะ แต่ถ้าใครที่ไปไหว ไปต่อไหวนะคะ เราก็จะค่อยๆคลึงเขาค่ะ ค่อยๆคลึงไปเบาๆ คลึงจนกว่า อย่าลืมว่าเราตะแคงอยู่ตลอดเวลาไม่คว่ำตัวนะคะ ให้ตะแคงไว้ คลึงไปค่ะ คลึงจุดนี้นะคะ จนรู้สึกว่าเขาเบาสบาย เขารู้สึกว่ามันคลายลงละ จากนั้นเราจะขยับไปอีกจุดหนึ่ง ให้ ไปด้านหลังอีกประมาณ1นิ้วนะคะ แล้ว วิวของเราจะอยู่บริเวณ ด้านหลังของรักแร้เรานิดหน่อยนะคะ แล้วคลึงนะ ถ้าใครรู้สึกเมื่อยคอจังเลย เอามือมาประคองที่ศีรษะไว้ แล้วก็คลึงค่ะ คลึงอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ คลึงเบาๆ แล้วอย่าลืมหายใจด้วยนะคะ การที่เราหายใจมันทำให้เซลล์กล้ามเนื้อของเรานั้นมีออกซิเจน มันทำให้มันยืดหยุ่นได้ดีขึ้นนะคะ คลึงไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ ค่อยคลึงยกตัวขึ้นช้าๆ แล้วค่อยๆ ยกอกของเราขึ้น ค่อยๆ ยกตัวขึ้น drop อกลง ยกอกขึ้น drop ไหล่ลง แบบนี้นะคะ ทำซ้ำๆกันไปเรื่อยๆ มันจะรู้สึกจี๊ดๆ แต่เราไม่ต้องฝืนนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันเจ็บมากเลยคลายแป๊บนึง ให้มันผ่อนคลายแล้วเราค่อยเริ่มทำใหม่นะคะ ทำแบบนี้บ่อยๆ ทำได้ทุกวันนะคะ จะเห็นผลได้ว่ากล้ามเนื้อของเรานั้น เขาค่อยๆคลาย เส้นเอ็นที่มันขมวดอยู่ มันค่อยๆคลาย ครั้งแรกจากที่เราวางอย่างเงี้ย มันก็จี๊ดขยับไปไหนไม่ได้เลย มันรู้สึกว่าโหทรมานมากเลยค่ะ ลองทำเป็นประจำ ทำเท่าที่ไหว แล้ววันหนึ่งร่างกายเขาจะเซอร์ไพรส์เราว่า เฮ้ย แขนฉันยกได้สูงขึ้น ลองทำดู ไม่เชื่อลองทำดู ลองทำแล้ว ลองมาคอมเมนต์บอกกันบ้าง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ